สวัสดีจ้าสวัสดีเด้อพบกับคุณพ่อจอยนะครับ คลิปนี้เราอยู่กับน้องปลานะผู้ชมเห็นหางยาวๆอย่างเงี้ย ผู้ชมทายเลยว่าเป็นปลาอะไรจะทายทำไมมันก็ต้องเห็นในชื่อคลิปอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> อยากให้ผู้ชมมีส่วนร่วมเนาะ ถูกต้องครับนี่คือปลาคาร์ฟจักรพรรดินะหรือบางคนเรียกว่าปลาคาร์ฟบัตเตอร์ฟลายนะครับแล้วก็มันมีสมญานามที่ชาวญี่ปุ่นเขาตั้งไว้นะก็คือปลาคาร์ฟมังกรนะครับฉะนั้นโอ้ชื่อมันเยอะเนาะ ปลาคาร์ฟจักรพรรดิ ปลาคาร์ฟบัตเตอร์ฟลายปลาคาร์ฟมังกรโอ้โห เอาจริงๆแล้วมันก็คือปลาเจอครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศอินโดนีเซียนะ คือปลาคาร์ฟเนี่ยเจอที่ญี่ปุ่นแล้วก็กระจายไปทั่วทุกประเทศใช่ไหมแต่ว่าไอ้ปลาคาร์ฟจักรพรรดิเนี่ยเจอครั้งแรกที่อินโดนีเซียซะงั้นอะแล้วคราวนี้คนญี่ปุ่นมาเจอ แล้วก็เลยเอากลับประเทศไปเพาะเลี้ยงอีกรอบนึงนะครับแต่ที่เก่งกว่านั้นคือคนไทยเนี่ยเอาปลาคาร์ฟจักรพรรดิมาเพาะเลี้ยงในไทยแล้วก็คือสภาพร่างกายของปลาคาร์ฟจักรพรรดิที่เกิดในไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีความแข็งแรงมากกว่าที่อื่นด้วยซ้ำเรื่องของลวดลายเนี่ยตัวเนี้ยเป็นขาวล้วนก็จริงนะครับแต่ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วปลาคาร์ฟจักรพรรดิหรือปลาคาร์ฟบัตเตอร์ฟลายเนี่ยมันมีสีอื่นด้วยนะผู้ชมนะมันมีสีอื่นเหมือนปลาคาร์ฟปกติเลยนะมันมีโคฮากุซันเกะมันมีอะไรเหมือนกันหมดแหละเดี๋ยวผมถ้าเกิดผมหารูปเจอเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยอะ ตัวเนี้ยเป็นขาวล้วนพี่เจมส์ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆอ่ะผู้ชมซื้อมา50หรือ55บาทประมาณนี้แหละนะซื้อมาปั้นเองนั่นแหละเลือกจากสีเป็นหลักเลยว่ามันมีความสีล้วนแล้วก็มันมีความพริ้วไหวนะครับแล้วก็เอามาทำไซส์ในบ่อ9ตันทำเองนี่แหละในงบ 7,500 บาทนี่แหละ เดี๋ยวลองวัดไซส์ดูพี่เจมส์ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่ มันเกิน50ไปแหละนะผู้ชมมันเกิน50ไปแหละแต่ว่ามัน50เท่าไหร่ มันจะไปจับน้องแรงๆไม่ได้นะครับเพราะว่าคือมันมีความบอบบางที่หางมากๆนะถ้าเกิดไปจับแรงๆเนี่ยมันหักนะ มันหักมันบิดมันเบี้ยวมันจะไม่สวยนะครับเอาเป็นว่ามันคร่าวๆแล้วกันเนาะจริงแล้วมันผมเห็นรอยจุดจ้ำแดงๆนิดนึงละเกิดจากการที่เราไปจับน้องไปต่อสู้กับน้องน้องดิ้นรนตอนที่เราจะจับใส่กระมังนะครับตีเป็น50กว่าแล้วผู้ชม50กว่าตาผู้ชมมองได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยเนาะเราไม่ได้ไปแข่งขันกับใครอยู่แล้วนะครับเราเลี้ยงที่บ้านเราเพื่อความสวยงามของเราอยู่แล้ว ถ้าเกิดผู้ชมชอบปลาคาร์ฟจักรพรรดินะปลาคาร์ฟบัตเตอร์ฟลายนะผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายปลาคาร์ฟนั่นแหละร้านขายปลาสวยงามทั่วไปนั่นแหละนะครับในไทยหาซื้อได้ง่ายมากเพราะว่าอย่างที่บอกเขาเพาะพันธุ์ในไทยได้เยอะนะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงเลยผู้ชมอย่างตัวเนี้ยซื้อมาตัวเล็ก55บาทซื้อมาปั้นๆดูแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวได้ไซส์นี้ละ คันมักจังไดฝากกดไลค์ให้เด้อผู้ชมเด้อกดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีเด้อเด้อเจอเด้อบ๊ายบาย